อยากห่างไกลมะเร็งต้องกินยังไง ตอบคำถามคลิปหยุดป้อนอาหารให้กับมะเร็ง หากตัดปัจจัยเสี่ยงจากอาหารของมะเร็งได้แล้ว มารู้จักอาหารห่างไกลมะเร็งกันบ้าง ร่างกายมีกลไกป้องกันการเกิดมะเร็ง เช่น หนึ่ง ระบบต้านอนุมูลอิสระ เพื่อปกป้องเซลล์และ ดี เอ็น เอ จากการถูกทำลายด้วยสารอนุมูลอิสระ สอง ระบบควบคุมการอักเสบ เพื่อลดการอักเสบเรื้อรัง สาม ระบบซ่อมแซม ดี เอ็น เอ ที่ถูกทำลายก่อนที่จะกลายเป็นเซลล์มะเร็ง สี่ ระบบควบคุมยีนที่เกี่ยวข้องกับการป้องกันหรือกระตุ้นการเกิดมะเร็ง ห้า ระบบภูมิคุ้มกันต้านมะเร็ง เช่น เอ็น เค เซลล์ แมคโครฟาจ เดนไดรต์เซลล์ และไซโตท็อกซิก ที เซลล์ ดังนั้นอาหารที่ช่วยให้ห่างไกลมะเร็ง จึงต้องช่วยส่งเสริมกลไกการป้องกันมะเร็ง เช่น กลุ่มที่ หนึ่ง สารพฤกษเคมี ห้า สีในผักต่างๆ ทั้งสีเขียว แดง ส้ม ม่วง และขาว เช่น ซัลโฟราแฟนในบรอกโคลี ไลโคปีนในมะเขือเทศ ออริซินในกระเทียมและหัวหอม แอนโทไซยานินในกะหล่ำม่วง เป็นต้น ช่วยต้านอนุมูลอิสระ ต้านการอักเสบ ควบคุมยีนการเกิดมะเร็ง และส่งเสริมภูมิคุ้มกันต้านมะเร็ง แต่ต้องแน่ใจว่าปลอดภัยจากยาฆ่าแมลง และใช้วิธีการต้มสั้นๆ ประมาณ ห้า นาทีก่อนทาน กลุ่มที่ สอง โปรตีนที่ต้องมีกรดอะมิโนที่จำเป็นครบและเพียงพอ เพราะสำคัญต่อการซ่อมแซมเซลล์หรือเนื้อเยื่อที่ถูกทำลาย ช่วยสร้างสารต้านอนุมูลอิสระหลักของร่างกาย และยังสำคัญต่อความแข็งแรงของภูมิคุ้มกันต้านมะเร็ง แหล่งอาหารโปรตีนที่ดี เช่น ไข่ต้ม ปลาลูกจิ้ม ไก่อบ ถั่ว เวย์โปรตีน เป็นต้น พยายามเลือกแหล่งโปรตีนที่ไม่มีสารปนเปื้อน ต้องเลี่ยงเนื้อสัตว์แปรรูป การทอด และส่วนไม่เกรียม กลุ่มที่ สาม อาหารที่พูดมาเหล่านี้ยังประกอบด้วยวิตามินและแร่ธาตุ เช่น วิตามิน เอ โฟเลต บี สิบสอง ซี ดี อี สังกะสี และเซเลเนียม ที่ช่วยต้านอนุมูลอิสระ ต้านการอักเสบ ควบคุมยีนการเกิดมะเร็ง และส่งเสริมภูมิคุ้มกันต้านมะเร็ง กลุ่มที่ สี่ กรดไขมันโอเมก้าสาม เช่น จากปลาแซลมอน หรือปลาทูน่า ช่วยต้านการอักเสบเรื้อรังที่เป็นปัจจัยเสี่ยงของมะเร็ง ส่งเสริมความแข็งแรงของภูมิคุ้มกันต้านมะเร็ง และควบคุมสัญญาณการเกิดมะเร็ง นอกจากอาหารที่ช่วยห่างไกลมะเร็งแล้ว จำไว้นะครับ เราต้องไม่อ้วน เพราะความอ้วนแทบจะเป็นสาเหตุของมะเร็งทุกชนิด และปรับเปลี่ยนพฤติกรรม เช่น การนอน ความเครียด และการออกกำลังกายร่วมด้วย จะช่วยให้เพื่อนๆ ห่างไกลโรคมะเร็งได้มากขึ้นครับ กดปุ่มติดตามเพื่อเรียนรู้สาระสุขภาพดีๆ ที่ช่อง Moryahnatee กันต่อนะครับ